เฮ็ดหยังพ่อ
สางหญ้าครับสางหญ้าขา
สร้างหญ้าคา
ครับ
เอาควายมื้อนี้คืออยู่คอก
โอ้ยมันบ่กินนะวัดเรื่องเขาคอกครับ
โอ้มัน มันเป็นน้ำหยังฮะ
มันเรียนครับเรียนอย่างเดียวจะไม่เป็นอย่างมัน
มันหนาวติ
บ่นะ
<laughs>
โอ้ยหมดเลย
อันนั้นควายตัวใดเนี่ย
ทองหยิบครับ
ท้องหยิบ
ครับผม
คือออกจากหมู
ออกลูกหวานนะก่อนนะ
เราออกลูกแต่
ครับผม
เราทับทับตัวใดไว้
เก้าเจริญครับ
ทับเก้าเจริญออกเมื่อวานนี่
ก่อนนะครับ
เมื่อก่อนนี่ตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่โอ้คือดีแต่ละ
ครับ
เดี๋ยวผมย่างไปเบิ้ง
ครับผม
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ มาพอกับพ่อวัด ESan review ก็เป็นเวลาเกือบสิบมื้อพี่น้องที่ พ่อวัดบ่ได้เฮ็ดคลิป พอดีพ่อวัดเพิ่งกลับมาจาก โรงพยาบาลชุมแพครับ คุณแม่ของ พี่ละมีเรา บ่สบายเราต้องผ่าตัดพี่น้อง นอนโรงพยาบาลสิบมื้อ ได้ออกมือวานตอนแรงๆพี่น้องพ่อวัดก็ เฝ้าอยู่ตลอด เฝ้าตั้งแต่มือ อ่าตอนที่เราเข้าที่แรกครับพี่น้อง ตั้งแต่วันที่สี่ ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้ก็เป็น วันที่สิบสี่ครับเป็นวันพุธที่สิบสี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นเวลาโดนเติบพี่น้อง ขึ้นฮอดกันบ่น้อถึงเช้าก็ได้ ลงทงลงทาโดดแล้ว อันนี้ก็คือแม่ควายครับที่พ่อเรา อ่าบอกครับ บอกว่าคลอดลูกเก้าเจริญว่าสั่น เป็นโตแม่ อยู่ใส่เนาะลูกอะ ลูกอีหลาอยู่ใส่ เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง หาลูกเราบ่เห็น นอนอยู่แถวใดมุ้นเนี่ย ลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน อยู่ใส่น้อหนอ กวาดสายตาอีกก่อนพี่น้อง เฮ้ <laughs> อะไรดำดำ <laughs> พี่น้อง นี่เห็นแล้วเพราะว่าเห็นแล้ว นอนเห็ดแพ้แหว่อยู่ หูกลางดีดีพี่น้อง เป็นลูกของเก้าเจริญอายุสองวัน เข้าวันที่สองวันที่สองยังไม่เต็มพี่น้อง โอ้ยืนแล้ว โอ้ยางมาเลยมัน นี่ล่ะ ชื่ออะไรเนาะเนาะ อ่ารูปร่างกับมาตรฐานพี่น้อง ประมาณ เท่าที่เบิ่งด้วยสายตาก็ประมาณ เจ็ดสิบกว่าๆเกือบฮอดแปดสิบพี่น้องประมาณนี้ อาจจะคลาดเคลื่อนก็สิบ่หลายดอก เป็นควายดำพี่น้อง เท่าที่เบิ่งด้วยสายตาก็ ก็ดีสุขภาพดีพี่น้องแข็งแรง แต่ตอนนี้พอวัดยังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเราปานใด เห็นรูปร่างโดยทั่วไปก็มาตรฐานดีอยู่ เป็นควายที่สมบูรณ์ ขนขาดีพี่น้อง อ่า เราก็ย่างมากินนมแม่เรา อันนี้ก็เป็นควายตัวหนึ่งของแม่ทองรัตพี่น้อง แม่ทองรัตที่เราฝาก พ่อโอดเลี้ยงหลายตัวอยู่ เราก็โชคดีโชคดีที่ อ่าตัวใดคลอดออกมาก็เป็นแต่ตัวแม่พี่น้อง บุญเราหลาย มีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ย ถือนมดีดีสุขภาพแข็งแรงดอก พ่อวัดกับบ่กล้าเข้าใกล้ไปใดพี่น้อง ยังบ่ฮู้นิสัยควาย แต่ก็ซูมเอาพี่น้อง เห็นชัดบ่พี่น้อง กินนมเก่งไว้ อยู่พันดีครับ อัตลักษณ์ใช้ได้อยู่ เมื่อกี้พอวัดกันลืมเบิ่งเบิ่งกะโหลกแล้วว่ากระบาลเราเป็นจังได แม่ควายก็คงจะให้น้ำนมดีอยู่ครับคงจะบ่มีปัญหาอหย่างดอก แข็งแรงอยู่ เป็นลูกควายตัวแรก อของคอกของพ่อโอดแม่กอง หลังจากที่ เก็บเกี่ยวผลผลิตคือการเกี่ยวข้าวพี่น้อง ช่วงที่เราเกี่ยวข้าวพ่อวัดก็มาถ่ายได้คลิปเดียวพี่น้อง ก็เลยเกิดกรณีของ แม่ของพี่แลมมี่ต้องเข้าโรงพยาบาล ก็เลยขาดการถ่ายทำไปเลยพี่น้อง ประมาณสิบมื้อ ก็ได้ยินเสียงคอเสียงโป่งพี่น้อง ดังมาจากคอกควายเพราะว่า พ่อโอดเราเอาควายลามแล้ว เอาเข้าคอกแล้วพี่น้องเพราะว่าควายบ่อยู่ จะด้วยสาเหตุอิหยังก็บ่รู้คือกัน คือบ่บ่ใครกินครับบ่ใครกิน ที่จริงเฟียง หลังจากที่เกี่ยวเข้ามาใหม่ๆก็ ยังมีรสชาติที่ดีครับแล้วก็หญ้าก็หลาย ลูกเขาก็พอมีครับ กำลังเกิดดี เหตุไฉนพี่น้องควายบ่ใครอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่ามื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้อง ฟังเสียงพ่อวัดก็ได้ หนาวแฮง อ่าตอนพ่อวัดอยู่โรงพยาบาลก็บ่รู้ครับว่ามันหนาว อ่าพอมาอยู่บ้านโอ้มันบ่แม่น <laughs> คนละเรื่องกับที่ที่อยู่ในเมืองพี่น้อง ป้าดตัว กินนมเก่งแท้วะ พ่อวัดก็ยืนเบิ่งอยู่ก็กินนมโดนเติบแล้วพี่น้อง บางช่วงก็มีการตัดต่อเนาะแต่ว่าถ้า นับเวลาตั้งแต่เราเริ่มกินก็กินโดนพี่น้อง คงยังบ่มีชื่อดอก ถ้าจะตั้งชื่อคงจะตั้งชื่อท้องอย่างบ่ <laughs> ขอดูใกล้ๆหน่อยจ้า ไม่ต้องร้ายนะ เดี๋ยวพ่อวัดวิ่งนะ กินเจียงแท้ ตอนแรกลุกขึ้นมา นึกว่าจะย่างมาหยังนึกว่าจะย่างมาหาพ่อวัด ที่แท้ย่างไปกินนมแม่พี่น้อง ภาพบรรยากาศแบบนี้ คุ้นเคยบ่พี่น้อง ผู้ใดที่เป็นแฟนคลับรุ่นเก่าๆตั้งแต่ปีพุ่นมาครับ ตั้งแต่ปี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองพี่น้อง คงจะคุ้นเคย อ่าปีแรกพ่อวัดก็ปักหลักปักฐานถ่ายทำตรงนี้ครับพี่น้อง หนองหญ้าขาวพัฒนา ก็มีเรื่องราวมีสตอรี่ของควายนี่ครับหลายๆตัวพี่น้อง เป็นเสน่ห์ของหัวไร่ปลายนา เป็นเสน่ห์ของคนเลี้ยงควายครับ ก็มีช่วงหลังๆที่ห่างๆไปแน่ เพราะว่าปีแรกนี่น้องอุ้ย ก็เอาควายของ เก่งเนี่ยเอาควายเก่งเนี่ยมาเลี้ยง เพราะว่าควายเก่งก็มีแม่อยู่นี่ใหญ่อยู่กับนี่พี่น้อง น้องอุ้ยก็มาอยู่นี่ก็เลย ถ่ายทำหลักๆอยู่ที่หนองหญ้าขาว คอกของไอ้อ้วนควายดอนกับ อ่า ก็ถ่ายควบคู่กันไปนำพี่น้อง ปีแรกพ่อวัดกับปักหลักอยู่ที่บ้านหนองลุมพุก พอดีปีสองปีสามมาก็ เริ่มแยกคอกกันไปพี่น้อง กลับไปถ่ายทำคอกนั้นคอกนี้ ป้าพี่น้องยังบ่เซาอยู่ กินนมเก่งเก่ง เบิ่งไกลๆดู งามแท้งามแท้ แม่ก็หันมามองอยู่แหละ ก็สิห่วงลูกว่ะ คลิปก่อนที่พ่อวัดจะหยุดไปก็พ่อวัดก็ไปถ่ายทำควายน้อยของเป็นลูกควาย คอกของไอ้อ้วนควายดอนพี่น้อง อ่าตัวนั้นก็งามคือกัน ถ่ายทำแบบฟ้าวๆพี่น้อง อ่าพาพี่แลมมี่มา เฝ้าเอาน้องควาย <laughs> น้ำอีพอ ก็ได้ไปต้มอยู่ดอก แต่ว่า ตัวนี้บ่ทันพี่น้อง มาสะ ที่พอเราว่า คลอดมาสองมือแล้ว เป็นมือที่สองแล้วว่าซั่น เพราะว่ากำลังรุ่น ว่าเราจะกินนมโดนบันไดพี่น้อง ประมาณสิบนาทีแล้วบ่ที่ถ่ายทำมา พอแล้วพอแล้ว ไม่กินหลายเถอะวะ กินนมเก่งแค่ มาตรฐานของลูกควาย พ่อพันธุ์ดังๆนี่ก็ บ่แตกต่างกันครับ อย่างน้อยอัตลักษณ์ได้ อ่าตามมาด้วยโครงสร้าง ถ่ายทำมุมใหม่ <laughs> โอ้ทื่นดีทื่นดี โหสั้นจริงดิงว่ะ พี่น้อง แม่ทองรัดเอ้ยคือดีใจน้ำแท้ เจ้าเนี่ยได้แต่ตัวแม่ <laughs> วาสนาแท้ ตอนนี้พ่ออวดแล้วก็ขนหญ้าอยู่พุ่นละอยู่ ข้างคอกควายแล้วพุ่นละ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง เวลาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงกว่าพี่น้อง พี่แหลม เลิกงานพอวัดค่อยมาถ่ายทำได้ อ่าก็สิใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีมาหนองหญ้าขาว อ่าหลังจากนั้นจะ ฟ้าวไปพี่น้องไปเฮ็ดกายภาพบำบัด ให้คุณยาย เป็นหน้าที่พี่น้อง พอดีก็ห่างห่างเหินจาก อ่าการถ่ายทำคลิปนี่ก็ประมาณสิบมือเศษๆก็เลยฟ้าวมา อ่าถ่ายทำคลิปไว้ก่อน อ่าย่าน พี่ย่านน้องเพิ่นบ่สบายใจย่าน อ่าอีพอวัด <laughs> เซาเฮ็ดคลิป อ่า พี่แหลมก็บ่เห็นโดนแล้วก็คงจะคิดฮอด พอวัดก็เลยมาก่อนมื้อนี้ มาก่อนให้พี่แหลมเฝ้ายายก่อน อ่าก็ ใช้เวลาตอนเลิกงานพี่น้อง เวลาอื่นก็บ่มีพี่น้องออกมาบ่ได้ คือถ้าบ่มีคนเบิ่งบ่ได้ครับช่วงนี้ อย่างน้อยก็ให้ สามอาทิตย์สี่อาทิตย์หรือว่าเดือนเศษๆก่อน ปลาตัวยังยังบ่เซาพี่น้อง กินดีแท้กินดีแท้ อ่ากินไปเรื่อยๆมารอบนี้พี่น้องเอ้ย อ่าข้าวหน้าปลาทางกันเรียบร้อย เรียบร้อยบริบูรณ์ดีครับขึ้นเล่าเรียบร้อย อ่าบรรยากาศก็ อ่าเข้าสู่ วังวน <laughs> อ่าใกล้ฮอดปีใหม่ หน้าหนาวกำลังเต็มที่แล้ว เข้ามาเต็มที่พี่น้องมื้อนี้อากาศโอ้สุดยอด ลมตลอดมื้อ ลมบ่ลมธรรมดาลมหนาวพร้อม อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ควายของพ่อโอดเนี่ย อาจจะบ่ค่อยอยู่ อากาศมันมันหนาวเกินไปครับมันก็บ่อยากกินหญ้า หญ้ามีพอกินก็มันก็บ่กินพี่น้องมันมันบ่แซ่บ มันหนาว อ่าควายก็หนาวเป็นเด้อพี่น้องเด้อเห็นว่ามันมักน้ำก็ได้ ถ้ามันหนาวแท้ก็ คือการควายก็ได้ พี่น้อง อ่าฉะนั้น ก็ ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ ดูแลสุขภาพควายครับ อ่าหน้าหนาวต้องเสีย อ่าฟืนไฟถ้ามีพอพอดังได้ก็ดังครับ อ่าถ้ามีบ่ได้ก็ ควรมีคอกที่ อ่ากันลมกันอหย่างใดเนี่ยอย่าให้มันหนาวหลายพี่น้อง ยังไม่หยุดอีกเหรอ ฮะ <laughs> เนี่ยทองรัดเอ้ยมาตั้งชื่อควายเจ้าเด้อเสียเอาท้องเอียงกระบอกมาพี่น้อง <laughs> คันสั่นให้พี่น้องตั้งชื่อให้บ่ ท้องเอียงพี่น้องท้องเอียงก็ได้ขอให้ คำขึ้นต้นว่าท้องว่าสั่นเพราะว่า ควายเราทุกตัวพี่น้องจะมีคำว่าท้องขึ้นต้นหมด ท้องหยิบท้องหยอดกับมีแล้ว อันนี้เป็นเพศเมียพี่น้อง กินนมเก่งเก่ง ตั้งแต่พอวัดมาไทยก็โดนเติบเป็นยี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง มาถึงตอนนี้ยี่สิบนาทีแล้ว ยังกินบ่เซาพี่น้อง ก็กินโดนแท้ ควายน้อยบางตัวนี่บ่กินโดนบัดนี้ กินแป๊บเดียวเราก็เซาแล้วก็กลับไปนอน นี่กินดีแท้ เบิ่งสภาพรวมแล้วก็ทั้งแม่ทั้งลูกก็ แข็งแรงสมบูรณ์ดี ควายควายน้อยเนี่ยบ่เหงาพี่น้อง เป็นควายที่ตาใสสดชื่นอยู่ เดี๋ยวเพราะว่าจะถาเราว่า เราจะหยุดกินนมตอนใดพี่น้อง เอาไว้ควายน้อยเศร้ากินนมเราเพราะว่าก็จะ จบคลิป เอาคลิปมาฝากพี่น้องเขาพอให้หายคิดฮอดคิดถึง เสียงพ่อวัดอาจจะแปลกๆจังน้อยพี่น้องเพราะว่า ก็ นอนโรงพยาบาลติดต่อกันหลายมือ อ่าเสียงอาจจะ คือคนบ่สบายอ่า นี่บรรยากาศแบบนี้เสีย ยามมื้อแลงหน้าหนาว พี่ละเมก็บ่ว่างมาเข้าฉากให้ น้องอุ้ยก็จักเป็นยังไงพี่น้องตอนนี้ <laughs> เมื่อได้ไปหากันเที่ย อ่าได้ยิน อ่า ข่าวว่าเราเจ็บเห็ดไข้ได้หลายเราลงเฟซ จากน้ำเราอยู่ เอ้า ยามใดจะเศร้า เศร้าแม่ <laughs> เพราะว่าไทยโดนเราเด้อ <laughs> แม่ควายนี่ก็บ่สูงปานใดดอก อืม อ่าส่ำกับควายไทยบ้านเฮานี่ล่ะ มาตรฐานควายไทยบ้าน บ่แม่นมาตรฐานควายงามระดับฟาร์มเด้เป็นควายแบบบ้านๆแต่ก็ ส่งลูก อ่าก็ได้ตาม ลักษณะของพ่อพันธุ์อยู่ นี่เห็นเห็นดีเติบแล้วพี่น้อง แข้งขาดีครับ ต้องอาศัยเวลาจังน้อยเขาจะเบิ่งว่าเมื่อนออกบ่ <laughs> เสาเราติ <laughs> เสาเราติกินนมน่ะฮะ ไม่กินหลายเลยล่ะฮะ ย่างมาดูย่างมาเบิ่งแหน่ อ่า นี่พี่น้อง ภาพน่าประทับใจเดินมาเดี๋ยวเดินมาแล้ว เดินมาหน่อยเดินมาหน่อย มาทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว เนี่ยโอ้มีเสียงด้วยเออพี่น้อง โอ้ยหลากตาหักแก หน้าตาดีอยู่พี่น้อง แก้มกะโหลกโอเคเลย ม้วนดี อืม เบิ่งอ่องคอด้วย เบิ่งอ่องคอ โอ้ สวยอยู่ เสียงดีมาก กินนมแล้วมีแรงเด้ฮะ กินนมแล้วมีแรง พี่น้อง เป็นสมาชิกควายตัวใหม่ข้อของพ่อโอดแม่กอง น้องหญ้าขาวครับ ก็ดีใจน้ำเจ้าของควายครับ เป็นควายฝากเลี้ยงพี่น้อง ของแม่ทองรัด แฟนคลับของ ESan review นี่แหละ โอเคเลย เรามีบุญพี่น้อง เราก็ฝากเลี้ยงหลายแม่พี่น้องแต่ว่าออกมาตัวใดก็มีแต่ตัวแม่ <laughs> คิดดื้อเหรอ โอ้ยคือแต่หักแต่ว่าฮะ คน นอนซะอีกแหละนอนซะ นอนเร็ว นอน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 กินนมแล้วก็นอน ยังไม่เห็นเราแลนแต่ก็ อาจจะเป็นเพราะว่ามื้อนี้มันหนาวพี่น้อง แม้แต่คนก็บ่อยากออกจากบ้าน แม่ควายเราก็บ่ให้ปานใดดีละ เราเซากินนมแล้ว <laughs> จะเอ๋จะเอ๋อยู่ไหนนะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่เอง กินนมอีกเตะ เอา <laughs> ยังไม่ต้องกินพอแล้ว มานอนเร็ว เอา ไปวนเวียนอยู่ที่เต้า ของแม่อีกแล้ว ว้าวบ่แล้ว บ่แล้วดอกพี่น้องกินต่อแล้ว กินจุมาก สุดยอดสุดยอด ถ้าลูกควายกินนมเก่งขนาดนี้ก็วางใจได้พี่น้องเรื่อง เรื่องสุขภาพเรา คงจะแย่ไว้อยู่ดอก พอวัดว่าจะเซาทายแล้วดินะ <laughs> ยัง ยังไปกวนแม่ ยังไปกวนแม่กิน อยากกินนมต่อ เป็นไงพี่น้อง งามบ่ครับ ก็เป็นแม่พันธุ์แบบบ้านๆพี่น้อง อ่าทับควาย อ่าพ่อพันธุ์ระดับ อ่าควายงาม อ่าระดับประเทศ ก็สมน้ำสมเนื้อดอก อ่าสำหรับคนที่มีแม่พันธุ์ที่เป็นควาย บ้านธรรมดาครับ อ่าก็ มีความเป็นไปได้อยู่ดอกที่ว่ารองรับ อ่าการทับจากพ่อพันธุ์ดังๆแล้ว อ่ามีการส่งลูกจ่ายลูกที่ ที่ดีพี่น้อง แล้วก็ ก็มีหลายคอกที่พัฒนาจากแม่พันธุ์บ้านๆนี่หลายครับ ควายในระดับแข่งขันบางตัวนี่ก็มีแม่พันธุ์ที่ที่บ้านๆหลายคือกันพี่น้อง อ่าแม่แม่พันธุ์เนี่ยบ่ใครเป็นที่รู้จักหรอกแต่ว่า อ่าเราได้ อ่าพันธุกรรมมาจากพ่อหลาย ก็สามารถเป็นควายงามได้เข้าสนามประกวดได้คือกัน สำหรับตัวนี้ก็โอเคเลยพี่น้อง พอแม่นตัวผู้แต่ว่าก็เป็นตัวแม่อนาคตข้างหน้าเป็นแม่พันธุ์ที่ดี ถ้าได้ ได้เลี้ยงได้จุนเจือดีๆ ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่มีคุณภาพได้พี่น้อง เพิ่นก็มีการเริ่มพัฒนาควายจากควายบ้านๆนี่ละ ค่อยๆไต่เต้าขึ้นไป บางคน ไปเบิ่งตัวอย่างการเลี้ยงคนที่ประสบความสำเร็จก็ไปเห็นแต่ หน้าคอกเพิ่นอ่า ก็บ่รู้ว่ากว่าเพิ่นจะมาได้ระดับนี้เพิ่นจะผ่านอิหยังมาบ้างครับ โดยส่วนใหญ่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องก็มีการพัฒนาจากควายบ้านๆอ่าเพราะวัดไป ฟาร์มดังๆฟาร์มใดคือก็แล้วแต่พี่น้อง อ่าครอบครัวของเพิ่นจะมีการเลี้ยงควายมาก่อน ครับปู่ย่าตายายหรือว่าพ่อแม่ก็เลี้ยงควายแบบ บ้านๆอ่าลูกเต้าผู้มีความรู้ได้เรียน อ่ามาเนี่ยอ่ามีความรู้ทางวิชาการ แล้วก็ไปเห็นมองหันมองนี่เป็นตัวอย่างก็ เอามาปรับปรุงมาพัฒนาอยู่ที่ฟาร์มเจ้าของก็ สามารถสำเร็จได้พี่น้อง เอา ยังบ่เศร้าอีก มื้อนี้อาจจะบ่เห็นควายน้อยแล่นพี่น้อง อ่าการที่บ่แล่นก็บ่หมายความว่าเราบ่แข็งแรงมื้อนี้อากาศมันหนาวพี่น้อง ควายอาจจะแล่นบ่ออก แต่เห็นแล้วเรากินนมพี่น้องกินนมดี อ่ายืนดีเที่ยงตรงครับ ยืนได้เวลาที่โดนเติบอยู่ ก็ถือว่าแข็งแรงครับ อ่าเรานอนแล้ว อ่าเพราะว่าท้ายทำควายหลายๆตัวครับ อ่าการยืนของ ของลูกควายจะบ่โดนปานนี้ครับ ตัวนี้โดนที่สุดแล้ว กินนมก็โดนคือกัน ยืนก็โดนพี่น้อง นี่พักผ่อนแล้วเนี่ย ใหญ่ไว้อยู่ดอก <laughs> เอาถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอีก ภาพก่อน ก่อนที่จะปิดคลิป ฮัลโหล <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> เป็นยังไงบ้าง หนาวไหม เกิดมาดูโลกแล้วหนาวไหม หืม อืม แทบทุกตัวครับ จะมีเสน่ห์ของของตัวเอง อาจจะไม่ใช่ควายที่ดีที่สุด แต่เป็นควาย ที่ น่ารักที่สุดสำหรับคนเลี้ยง <laughs> ในมุมมองของคนเลี้ยงควายสนอกว่า เดี๋ยวพ่อวัดจะกลับแล้ว นะ กินนมดีๆนะ จะได้ตัวไวๆ ขอดูใกล้ๆหน่อยเร็ว ขอดูใกล้ๆ เดี๋ยวพ่อวัดจะไปละ นะ อ๋อ ให้สมาคมคนรักควายดูซิ ว่ามีความน่ารักขนาดไหนควายบ้านๆเนี่ย หืม หนูสวยไหมคะ หนูน่ารักไหม เดี๋ยวอากาศหายหนาวแล้วหนูจะวิ่งให้ดูแม่นบ่อีหละ ฮะ เห็นบ่ บ่มีน้ำหูน้ำตาเลย สะอาดสะอ้านพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็คงจะพอแค่นี้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม ESan review ด้วยดีตลอดมาครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือว่าคลิปใดๆครับขอบคุณมากๆที่รักหัวไร่ปลายนาครับ ที่รัก ESan review อ่ามื้อนี้ก็มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อน อ่ามื้อหน้าคลิปรายการต่างๆจะ ค่อยๆทยอยลงไปพี่น้องตาม อ่าเวลาที่อำนวยครับ อ่ามื้อนี้พอวัดกับ โมเมนต์กับ เพราะว่าพี่เลี้ยงมามา มื้อนี้พอวัดกับควายน้อยกับแม่ควายครับ กะลาไปก่อนพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เวลาลุกแล้วลุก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  ควายน้อยงามอยู่พ่อ
ครับผม
กลับก่อนนะ วันหน้าจะมาถ่ายทำคอกควาย วันนี้ไม่พากันกินหญ้าเลย ไม่ได้ถ่ายทำไปก่อนละ ฮัลโหล <laughs>